สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดหนองคาย วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สวนแม่ สวนลูก อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ทรงเปิดพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีแนวคิดจัดสร้างพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประดิษฐานบริเวณวงเวียนทางเข้าหลักของสวนแม่สวนลูก ลักษณะเช่นเดียวกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ที่มีพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประดิษฐานอยู่เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนครและประชาชนทั่วไปที่ต่างน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะในด้านการศึกษาการสาธารณสุข จึงให้กรมศิลปากรดำเนินการออกแบบอยู่ในพระอิริยาบถประทับบนพระเก้าอี้มีขนาดเท่าครึ่งของพระองค์จริง การก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นสวนสาธารณะตั้งอยู่ริมหนองหานด้านทิศตะวันออก จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาสทรงเจริญพระชนษา แปดสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดสกลนครและเทศบาลเมืองสกลนครได้จัดสร้างสวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สวนลูกบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวนแม่ขึ้นอีกแห่งหนึ่งโดยเป็นสวนแม่สวนลูกแห่งที่สองของประเทศหลังจากก่อสร้างแห่งแรกที่จังหวัดปัตตานีซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายซึ่งเปิดให้บริการประชาชนเป็นแห่งที่หนึ่งร้อยสิบของประเทศโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคายร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนภาคีเครือข่ายและประชาชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการส่งเสริมการศึกษาพัฒนารูปแบบห้องสมุดประชาชนให้มีคุณภาพลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวได้รับการออกแบบที่แสดงถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมของจังหวัดหนองคายและเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างต่อเนื่อง ภายในอาคารแบ่งพื้นที่บริการเป็นมุมต่างๆอาทิมุมเด็กมีสื่อการเรียนรู้หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายการพื้นที่ให้บริการหนังสือแบ่งหนังสือตามหมวดหมู่อาทิความรู้ทั่วไปปรัชญาศาสนาสังคมศาสตร์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนและนวนิยายมีหนังสือทั้งหมด สี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า เล่มปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนมีผู้มาใช้บริการเฉลี่ย ห้าสิบ คนต่อวันมุมให้บริการสำหรับผู้พิการมีคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูลหนังสือตัวอักษรเบรลพื้นที่นั่งสำหรับผู้พิการและสื่อการเรียนซึ่งผู้มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาที่พิการจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองคายมุมเฉลิมพระเกียรติจัดแสดงพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อจังหวัดหนองคายรวมทั้งพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหนังสือพระราชนิพนธ์ซึ่งพระราชทานไว้ให้กับห้องสมุดจำนวน เจ็ดสิบสอง เล่ม มุมของดีหนองคายจัดแสดงผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อจาก เก้า อำเภออาทิ เครื่องปั้นดินเผาโบราณอำเภอโพนพิสัย การจักสานไม้ไผ่แปรรูปอำเภอเมืองหนองคาย การทอผ้าพื้นเมืองอำเภอโพตาก การแปรรูปปลาอำเภอท่าบ่อ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงขับร้องสรพัญญะชุดเสียงจากอีสานโดยประชาชนในพื้นที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแสดงความจงรักภักดีซึ่งเป็นการขับร้องหมอลำกลอนโบราณผสานกับเสียงแคนที่เป็นดนตรีอีสานถือเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรี วันนี้ที่ศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพนายธานินทร์ไกรวิเชียร นายธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี นายธานินทร์ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นบุตรของนายแหกับนางผอบไกรวิเชียรสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองจากนั้นได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียรมีบุตรห้าคน นายธานินทร์ไกรวิเชียรเริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรมเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและยังเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภารวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีด้วย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเครื่องหมายที่ระลึกและเหรียญกระดานชนวนแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเครื่องหมายที่ระลึกและเหรียญกระดานชนวนแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบเครื่องหมายที่ระลึกแก่รองผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ครูผู้ปฏิบัติงานในโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยเป็นเวลา ยี่สิบ ปีและ สิบ ปีจำนวน สิบ คนและมอบเหรียญกระดานชนวนแก่นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ หก ของโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบ คน จากนั้นผู้แทนนักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันระเบียบแถวระหว่างบ้านรับถ้วยรางวัลพระราชทานและกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานและแนวทางในการศึกษาโดยขอให้นักเรียนทุกคนเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเสริมสร้างความเข้มแข็งในจิตใจจะได้สามารถดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขความเจริญสมกับที่ได้มีพื้นฐานชีวิตที่ดีมาแล้ว ผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานประกอบด้วยน้ำสงและผ้าไตรไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัยดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย ครั้นถึงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีแล้วยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชและพระราชทานพระอนุวงศ์ยุทธ อนุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงพระราชกตัญญูตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด ชุดมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภออินบุรีอำเภอเมืองและอำเภอบางระจันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ห้าตำบลทับยาอำเภออินบุรีจำนวนสามครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดสิงห์บุรีเกิดสถานการณ์วาตภัยเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ สาม อำเภอ บ้านเรือนเสียหาย สองร้อยแปดสิบเจ็ด หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อน แปดร้อยสี่สิบห้า คน โดยพื้นที่อำเภออินบุรีเกิดความเสียหายมากที่สุด บ้านเรือนเสียหาย สองร้อย กว่าหลัง ปัจจุบันสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมและรับฟังรายงานการเกิดวาตภัยการช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดเหตุ พร้อมกล่าวถึงพระบรมราโชบายในการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัย รวมถึงการประสานการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถบรรเทาความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติด้วย องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือภารกิจแผ่นดินไหว วันนี้ที่สำนักงานองคมนตรีเขตพระนคร นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินจากมูลนิธิรักกันเราทำได้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทั่วประเทศโดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอาคารที่ถล่มในเขตจตุจักรซึ่งดำเนินการสนับสนุนภารกิจค้นหาผู้สูญหายและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มกำลังนำสิ่งของจำเป็นอาทิอาหารกล่องเครื่องดื่มเกลือแร่น้ำอัดลมหน้ากากอนามัยยาสามัญผ้าเย็นและของใช้ที่จำเป็นไปแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ณพื้นที่ประสบภัยโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมใจกันสนับสนุนสิ่งของในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยความเดือดร้อนของพสกนิกรเป็นอย่างมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ดำเนินการสนับสนุนภารกิจค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องและให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยจากสถานการณ์แผ่นดินไหวพระราชทานเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตพร้อมทั้งมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวที่สูญเสียนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ